ข้าวผัดแฟนซีของเรา
ครับผม
ขั้นตอนการทำง่ายมากๆพูดถึงข้าวผัดก็ต้องทำข้าวก่อน
ใช่
ข้าวหอมมะลิค่ะใส่ลงไปจากนั้นขอขอช้อนคันได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผมได้ครับ
คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นปิดฝา
ปิดฝาแล้วก็หุงจนข้าวสุกครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับก็ จะสามารถผัดได้เลย
ค่ะ
เอาละครับ
น้ำมันร้อนแล้ว ใส่ข้าวลงไป
อ่าโอเคใส่ลงมาเลย เอาละครับ
เราจะใส่ข้าวลงไปแล้วตามด้วยเมล็ดข้าวโพดเพิ่มสีสันนะ รสชาติก็ดีด้วย จากนั้นถั่วลันเตาค่ะ
ครับผมถั่วลันเตา ทุกอย่างนี่คือสุกหมดแล้ว
ลวกหมดแล้วถูกต้อง
โอเคครับ
เนื้อสัตว์ของเราวันนี้ใช้หมูยอ
นี่อร่อยจริงๆ
เน้นๆน่ะ
ทีเด็ดที่ขาดมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสังเกตว่าเราจะหั่นเตานะก็ทุกอย่างจะลักษณะ
ชิ้นใกล้ๆกันถูกต้องผงปรุงข้าวผัด
ขนาดเท่าๆกัน
โอเคนะ
โอเคครับ โอเค
โอเค
อันนี้เราต้องรีบผัดให้เข้ากันครับ หอมมาก
ง่ายด้วย
ลองดูสีสันของเราซะก่อนนะโอ้โห
จากนั้นเนี่ยนะคะผัดอีกสักครู่หนึ่งจนกระทั่งเมล็ดข้าวของเราเริ่มกระโดด แปลว่าใช้ได้แล้ว
อืม
เรียบร้อยจัดเสิร์ฟได้เลยง่ายไหม
เรียบร้อย เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันครับ อืม
ดูมีมาตรฐานไหม
ดูมีมาตรฐานมาก
เสิร์ฟใครก็ เท่ากัน
สีเหมือนได้แล้ว
โอเค
สวยงามมากครับผม
จากนั้นเดี๋ยวเรามีไข่ฝอย
เรามีไข่ฝอยท็อปข้างบนนิดนึงได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ เรียบร้อยแล้วครับเมนูแรกของเราในวันนี้นะครับข้าวผัดแฟนซีครับ
รายการอาหารอร่อย รูปแบบใหม่ Yingsak Family พ่อกับลูกจูงมือกันเข้าครัว ชวนกันทำอาหาร สาระบันเทิงเต็มอิ่มจนจุใจ เมนูหลากหลายจัดมาให้หน้าจอคุณ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม